เปรตเอ้ย เมียวดี ฉันรู้นะว่าเธออยู่แถวเนี้ยออกมาเดี๋ยวนี้ เมียวดี ออกมาเดี๋ยวนี้ เลิกเล่นได้แล้วฉันเหนื่อย เดี๋ยวนี้ คอยดูนะ ถ้าฉันออกไปได้เมื่อไหร่แล้วก็ ฉันจะจัดการให้หน้าดูเลยคอยดู
เอาเลยเอาเลยเราจะมาคาโดยที่ได้
เฮ้ย เฮ้ย ไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
เรานะแกทำเสียเรียแบบอะไรหน่อยเดีย นายวิ่งป่าล่าไปเลย
ฮ่า โอ้
กลัว
哎呀，他过了，他过了。
เดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราต่อนะเดี๋ยวไปโอ้น้าก่อน
ระวังเยี่ยวแตกนะ
โหแล้วเสียยังไงนะ นี่นะถ้าเกิดมีกล้องวิดีโอนะถ่ายภาพไปทรงเผ่าเนี่ยตอนเสียฟอร์มอ่ะคงขำดีนะ
มาเนี่ยไอตัวแสบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยนาย ปล่อยกระตาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ถ้าแกไม่อยากเจ็บตัวแกอยู่เฉยๆไว้ถอยไปฉันมีธุระจะคุยกับเมียวดีครับ
ฮะ
มาเนี่ย
ไม่เจ๊นะ
ไป
ไปสิ ให้ไปสิ
ฟ้าลั่นฟ้าลั่น
ไม่ไป
ไม่ต้องห่วงหรอก เพื่อนเราอ่ะไม่ทำอะไรเพื่อนนายหรอกนะ
โอ้ไม่เชื่อหรอกปล่อยสิไม่ไปปล่อยไม่ไปปล่อยไม่ไปปล่อย
เสีย นี่ ปล่อยนะปล่อย
ขอ ฟาร์มเวชิหาเลย
นี่
มา โอ้ยไป
เออเร็ว
ไป
โอ้โห
โอ๊ยนาย
มานี่
โหนายนายจะเล่าไปถึงไหนอ่ะมันเจ๋นะ
มานี่เลยแสบนักนะเรา ทำฉันเอาไว้แสบมากมานี่ก่อน
โหนายเราก็อย่าโทษสอนนายเฉยๆว่านายดูแลตัวเองได้หรือเปล่า อ๋อ
มานี่มานี่มานี่อย่าพูดมากนัก
โอ๊ย
แล้วเป็นไงก็เห็นแล้วใช่ไหมว่าฉันดูแลตัวเองได้ออกมานี่แล้วไง เฮ้ยฉันจะเอาเธอไปอยู่ที่กรุงเทพด้วยนะบอกไว้ก่อน
นายจะเอาเราเป็นเมียเหรอ
เฮ้ย
ฮะ
จะบ้าเหรอ ฉันจะเอาเธอไปดูแลแทนตาจัน
โห รู้ทางนะผู้ชายก็เหมือนหมอคอแหละ
ฉันเนี่ยนะมีคนรักแล้ว
คนแก่บ้านเรามีเมียตั้งหลายคนเลย
ขี้เกียจต่อปากต่อคำกับเธอละ เฮ้ย เนี่ย ฉันเนี่ยนะต้องเป็นผู้ปกครองของเธอเนี่ยแทนตาจันเข้าใจไหม ไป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 อย่าพูดมากไปเตรียมข้าวของได้ละเร็วๆ
มา มามาตานะ
มานี่
โอ๊
มานี่
ย
หนีอีกมานี่
อ๋อมาเจนะ
นี่พ่อเธออ่ะเขาฝากเธอไว้กับฉันแล้วนะแล้วฉันก็รับปากแล้วฉันก็ต้องรักษาสัญญาสิ เฮ้ย
เราไม่ปาไหนทั้งนั้นแหละ
เฮ้ย
จนกว่าเราจะล่าไอ้ลายได้ มาฆ่าพ่อเราเราก็จะฆ่ามา
นี่เธอจะไปฆ่าไปแกล้งกันทำไมล่ะฮะเธอลองนึกดูดีๆนะว่า เราเนี่ยเข้าไปรบกวนเขาถึงในบ้านเขาเนี่ยเขาก็ต้องปกป้องตัวเองเป็นธรรมดาแหละ
โหนายนายไม่รู้แหละนายเอาพูดดีกว่าไอ้ลายมันอะไรว่ามาฆ่าชาวบ้านกี่ไปได้กี่คนแล้วเราเนี่ยแหละเป็นคนจัดการกับมันเอง
<laughs> อ้อนแน่นอย่างเธอเนี่ยนะ
นาย นายมาล่าลาแขกกับเรามา
ฉันไม่เคยเห็นเรื่องการล่าสัตว์เป็นเรื่องสนุกสนานนะ
โห กล้ามากอะมา อ่ะอันนี้ เรามีข้อต่อรองให้นายด้วย
อะไรอีกล่ะ
ถ้านายล่าอะไรได้ก่อเรา เราจะยอมไปอยู่กรุงเทพกันนะเอามา
ตกลง
นกตัวน้อยล่องลอยในนภารันทลามาจากขอบฟ้าไกล บินเธอบินจะบินไปที่ใดต้องฝันลำพัง เพราะหวังว่าใครจะเติมเต็มฝันได้จะเก็บฝันเก็บเอาแต่สิ่งสวยงาม
คุณธนงคะ
อืม
ลอดช่องน้ำกะทิค่ะ ตัวลอดช่องป้าก็รอดเองนะเนี่ย
นะ
เหนียวนุ่ม
หวานมันง่วนตามพอดีมันแย่เว้ย โอ้
เเดี๋ยวให้คุณบัวคลี่มาแล้วก็พูดใหม่นี่ทีนะคะ คุณบัวคะ นี่เมื่อกี้
เดี๋ยวก่อนค่ะพ่อวงรอสักครู่นะคะ คุณธนงคะ
อืม
คุณทรงเผ่าโทรมาค่ะ
ครับใจ เฮ้ยโทรศัพท์มีทั้งสองเครื่องไม่โทรมาเดินเลยเดินไกลทำไมนะมึงซื้อมาทำไม
บอกว่าโทรศัพท์มีตั้งสองเครื่องตรงนี้ไม่รู้จักโทรมานี่โทรไปเครื่องนั้นก็ต้องเดินไกล ซื้อมาทำไมก็ไม่รู้เสียดายสตังค์ค่ะพ่อวง
อ้าวว่าไงเว้ยชะเภา เฮ้ยวันป่าดงไม่กลับบ้านกับช่องเว้ยฮะ
กลัวคุณทรงเผ่าจะหลงป่าจนลืมบ้านค่ะพ่อวงค่ะ
ฮะ ตาจัน ตาจันเป็นไร ทำไม
โอ้ยไอ้หมา
นี่ สมามึงมานั่งอยู่คนเดียววะมึงไม่กลัวไง เห็นเมื่อทีแรกกูยังนึกว่าไปแม่หมอสี่
หมา ป่าหมาโผล่มาไหมอ่ะ
เอ๊ที่กูพูดเนี่ยก็เพราะว่าอยากให้มึงรู้ว่ากูมาอยู่เป็นเพื่อนมึง มึงจะได้มาต้องกลัวไง อ๋อนี่นี่นี่อีกแล้ว กูได้ยินผู้ใหญ่กับอาทัว บอกว่าไอ้นายหน้าขาวมันจะเอาไปทำเนี่ยเหรอ
ไอ้หมาล่ะมาโผล่ไงได้ไงฮะ
อ้าวก็ไอ้นายหน้าขาวมันจะพามึงไปอยู่กรุงเทพนี่
เออ แล้วไง
เนี่ย มือนะมาบอกไอ้นายหน้าขาวมาเลยนะบอกจากปากของกูเลยว่ามาเนี่ยไอ้นายหน้าขาวมันกล้าเปล่ามันกล้ามันกล้ารับแถมกูไปอยู่ด้วยอีกคนหรือเปล่า
ทุย หมาล่ะโหย กู ไม่รู้แล้วก่อนจะไปหรือไป
ฮ่าฮ่าฮ่า
น่าได้หมาเล่าพูมาได้โห
ถุย
แหละ
น้ำลายมึงเต็มตัวกูหมดแล้วโอ้โหฮ่า คอยอ่านฟ้าล่ะไม่เคยกลัวใครหรอกเว้ยฮ่า ห้ามรู้ซะว่าว่าอยู่แถวเนี่ยใครอ่ะเจ๊ มาละ มันทำกูซะละ